สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่เลยนะคะ วิว 360 องศาเกาะห้องนะคะ เราก็ได้เดินขึ้นบันไดมานะคะ419 ขั้นนะคะ คือความเหนื่อยยิ่งกว่าขึ้นถ้ำนาคาอีกนะคะทุกคน <laughs> แต่วันนี้พอขึ้นมาก็หายเหนื่อยเลยนะคะ เพราะว่าวิวที่นี่สวยมากค่ะ อันนี้คือวิว 360 องศาของทะเลอันดามันนะคะ วิวโซนนี้จะเห็นถึงภูเก็ตแล้วก็พังงานะคะ พังงาจะเห็นถึงเกาะยาวใหญ่ยาวน้อยเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์สด 360 องศาให้เพื่อนๆดูวิวกันนะคะ เอาวิวมาฝากค่ะวันนี้ เลิศ เลิศเลิศ ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วเธอ อันนั้นก็คือปิเละลากูนนะคะด้านล่างจะสามารถดำน้ำได้คือน้ำใสเหมือนกระจกนะคะ น้ำใสเหมือนคริสตัลนะคะ สีเขียวมรกตค่ะ ท้องทะเล Krabi นะคะ จะสวยมากเวลาที่มีแสงแดดจ้านะคะ เพราะว่าน้ำทะเลจะเป็นสีคริสตัลแล้วก็เหมือนกระจกนะคะ ซึ่งมีความแวววาวทำให้เรารู้สึกได้ถึงพลังออร่าของธรรมชาตินะคะทำให้เพิ่มพลังชีวิตของเราได้นะคะ